เมื่อกดเข้าโปรแกรม Smartbiz สามหกหก แล้ว จะเจอเครื่องหมาย Setting คือการตั้งค่า ข้อมูลกิจการ กดเข้าไปแล้วจะเป็นการตั้งค่า เช่น การใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี การใส่ชื่อกิจการ การใส่ประเภทธุรกิจ การใส่ข้อมูลที่อยู่ การใส่บัญชีธนาคาร และข้อมูลกิจการต่างๆ เมื่อเข้ามาในส่วนของข้อมูลพื้นฐาน จะเจอรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบ สามารถใส่รายการสินค้า วัตถุดิบ และบริการได้ ต่อมาใส่รายชื่อลูกค้าและผู้จัดจำหน่าย มีรายการลูกค้าผู้จัดจำหน่ายผู้ผลิต ต่อมาในส่วนของระบบซื้อ จะมีหมวดหมู่ซื้อและจ่ายเงิน และรายงานการวิเคราะห์ ในส่วนซื้อและจ่ายเงิน จะมีรายการให้ทำเช่น ซื้อสด ซื้อเชื่อ ใบสำคัญจ่าย ใบลดหนี้ ใบเพิ่มหนี้ เป็นต้น ในส่วนของรายงานการวิเคราะห์จะมีรายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายงานวิเคราะห์หนี้ แยกตามเจ้าหนี้ เป็นต้น ในส่วนของระบบขาย จะมีหมวดหมู่ขายและรับเงิน และรายงานการวิเคราะห์ ในส่วนขายและรับเงินจะมีรายการให้ทำ เช่น ใบมัดจำ ขายสด ขายเชื่อ จัดทำใบวางบิล ใบลดหนี้ ใบเพิ่มหนี้ ในส่วนรายงานวิเคราะห์ เช่น รายงานยอดสินค้าคงเหลือ รายงานลูกหนี้คงเหลือ รายงานวิเคราะห์อายุหนี้แยกตามลูกหนี้ ในส่วนของระบบบัญชีและสินทรัพย์ จะมีหมวดหมู่รายงานทางบัญชี ยอดยกมา สินทรัพย์ การเงิน รายงานภาษี และยังมีหมวดหมู่บันทึกรายงาน รายการรายวัน ยอดยกมา เพิ่มและแก้ไขผังบัญชี และการเพิ่มบัญชีธนาคาร ในส่วนของแดชบอร์ด ด้านล่างจะมีช่วงระยะเวลาตามงวดเวลา เมื่อต้องการดูยอดรวมต่างๆ เช่น บัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม รายได้รวม ค่าใช้จ่ายรวม สรุปภาพรวม และสรุปภาพรวมของยอดเงินโดยรวมของกิจการ